สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้นะ รวมกลุ่มชาวยูทูบเบอร์ลาวนะครับผม โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวยางไปหา เดี๋ยวยางไปหา
เราจะแสดงออกด้วยการกระทำของเราโดยที่เราไม่ได้พูดก่อน เราจะทำยังไง
ทำยังไงคะทุกคนแนะนำหน่อย
แนะนำยัง
แนะนำจะทำยังไงให้เขารัก
ความรู้สึกดีๆมันเป็นเรื่องที่ดี
นี่
ใช่เหรอ
น้องนี่ชื่อช่องอะไรนะ
น้องลำทูนสาวสวรรณเขตค่ะ
ลำทูนบ่
แม่ค่ะ
ลำสุฟัง
เปลี่ยนไม่หรอบ่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
โอ้ได้ข่าวว่าร้องเพลง
น้องทูน
ม่วนเลยแม่นบ่
ไปเอา
ให้เขาว่า
เอาบ่ พอได้อยู่นิดหน่อย
นัดกันเนาะยูทูบเบอร์ชาวลาวเนาะ
แก้วตาสาวลาวใต้
ความรักเกิดจากความ take care ก่อนเด้
take care แนวไหนเนาะ
พี่ take care น้องดีน้องอาจจะมีความรู้สึกดีให้พี่ก็ได้ พัฒนากันไปจากความรู้สึกดีกลายเป็นความเข้าใจกัน
เข้าใจไหม
เข้าใจบ่ เข้าใจยังอย่างแท้
เข้าใจไหมพี่
ถ้าเรามีความรู้สึกดีกับน้อง
เข้าใจแล้วค่ะ
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
อย่าใส่ร้ายกันนะ
มาเฮาดีกันแล้วเฮาเข้าใจกันแล้ว
อ่ะถ้าสมมติว่าเราชอบเขาอย่างเงี้ย
นี่นะฮะ
แสดงความรู้สึกยังไงให้เขา
โอ้โหนี่ก็ครูอรดากับ บาวมิดนะครับ บอมเซโนสบายดี ไปไทยอยู่ไสเนาะมื้อนี้ บาวกีแหลงน้องยุสาวลาวใต้
มาพบมาพอกับอายเพิ่นนะ มาพบมาพอครั้งแรกจ้าพี่น้องวันนี้ก็วันหยุดงานจะบ่ได้หยุดหลายเดือนเติบ <laughs> ติดภารกิจหลายอย่างหลายแนว
บ่มีเวลาบ่
แม่นบ่มีค่อยมีเวลาเฮ็ดงานแม่บ้าน
ไปไทยไสมาแน่นี่
ฮะ
ไปไทยไสมา
ไปวัดพระแก้วกับไปวัดพระแก้วกับวัดโพ
ไปไหว้พระบ่วัดพระแก้ว
ไปไหว้พระอยู่วัดโพ
เห็นเห็นวัดพระแก้วเห็นพระแก้วหรอบ่
เห็นแต่ว่าเขาบ่ได้วัดพระแก้วเขารู้สึกว่าแบบบ่ให้เขาหลายหมองเลยเขาปิดหลายหมอง
อ๋อ
ให้เขาแค่โซนเดียวก็เลย
คนหลายเนาะเขาเปิดให้เขาฟรีเนาะมื้อนี้เนาะวันแม่นะ
เขาฟรีอาหารฟรีด้วยนะอยู่ท้องสนามหลวงจ้า
เป็นจังไดบ้านเฮามีจังซี่บ่
บ่มี
แจกอาหารฟรีมีงานมีการจังซี่
บ่มีหายากอ้าย
อีหลีบ่
อีหลีหายากอยู่ประเทศไทยนี่น้องมาเป็นปีที่สองงานวันแม่ปีที่แล้วก็มา มาอันเผารับเสด็จปีที่แล้ว
อ๋อ
ก็ได้กินอาหารพี่แต่ว่าปีนี้นั้นมากับน้องทุน อันเหนื่อยคิวร้ายก็เลยบ่ได้
บ่
<laughs> ก็เลยบ่ได้เข้า
คนหลายเนาะ
แม่น
เอาก็ขอให้น้องยุทำคลิปไปเรื่อยๆแล้ว FC เพิ่นติดตามอยู่
ฝากไปติดตามไปเด้อพี่น้องช่วงนี้ยอดวิวตกพี่น้อง
เอาที่เราเอาไปเสียบด้วยนั่น
<laughs> พักดันแน่พักดันแน่
นี่ละรวมยูทูบเบอร์ชาวลาวเนาะวันนี้ก็นัดกันวันแม่
มาพบมาพออายเพิ่นสิพยายามมาบ่อยๆบัดนี้วันหยุด สิให้มาหาประสบการณ์นำพวกอายๆนี่เพราะว่าเพิ่นเก่งเนาะ
ลางานได้บ่ล่ะ
ໄດ້ເດືອນລະ ທີ່ຈິງອັນຄັນເນຍຖ່າຍຄອນໂດແລ້ວກໍປົກກະຕິ ຢຸດປົກກະຕິກໍເດືອນລະ 2 ວັນ. ແຕ່ວ່າໄປຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດໄງ ກໍເລີຍແບບບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ຢຸດ.
ອໍ ເຈົ້ານາຍໄປຢູ່ບໍ່?
ໄປຢູ່ ເພາະວ່າບໍ່ມີບ້ານຢູ່ເດ້ ຄອນໂດ ເຂົາສ້ອມຄອນໂດ. ອໍ ຄອນໂດພັງແຜ່ນດິນໄຫວຫັ້ນເດ້.
ອໍ
ກໍເລີຍໄປຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດ ໄປຢູ່ບ້ານເພິ່ນຢູ່ຕ່າງຈັງຫວັດ ກໍເລີຍອັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ແຖວກຸງເທບ.
ຢູ່ແຖວກຸງເທບກໍວັນຢຸດວັນຫຍັງກໍຖ່າຍຢູ່ແຖວຕ່າງຈັງຫວັດຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເຝົ້າໝາເຝົ້າແມວ.
ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຢູ່ເຮັດງານແມ່ບ້ານມັນຫາໂອກາດຍາກ ມັນຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ ເວລາມັນຍາກນະ ກໍເລີຍແບບບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາ ຄືແບບເຮັດງານໂຮງງານ ງານອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຫາເວລາຍາກຊ່ວງນີ້ ມັນບໍ່ຄືສະໄໝແຕ່ກ່ອນ ສະໄໝແຕ່ກ່ອນນີ້ລົງມື້ລະຫ້າຄລິບກໍໄດ້.
ເອີ ມີເວລາເນາະແຕ່ກ່ອນ.
ເອີ ແມ່ນ.
ດຽວນີ້ບໍ່ມີເວລາ ເອົ້າ ສູ້ໆກັນໄປ. ຈ້າ ຫາຊ່ອງທາງ
ແມ່ນ
ດີໆ
ຊິຫາຊ່ອງທາງຢູ່ຕອນນີ້ ຍັງອັນນີ້ກັບຊີວິດຢູ່.
ໂອເຄ ໂອເຄ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ຈ້າ ທຸກຄົນ
ສູ້ໆ ທຸກຄົນກໍລ້ວນມີອຸປະສັກໃນການໃຊ້ຊີວິດ.
ນີ້ຍິນວ່າບ່າວກີແດງ
ຄັນບໍ່ມີອຸປະສັກກໍບໍ່ແມ່ນ.
สวัสดีครับ
พาลูกໄປໃສກໍຫວ່າງເຊົ້າ?
อ๋อ ຫວ່າງເຊົ້ານີ້ ທີ່ຈິງເປັນວັນແມ່ເນາະ ວັນຢຸດ. ແຕ່ວ່າໂຮງຮຽນທີ່ລູກບ່າວກີແດງຮຽນກໍຄືບໍ່ໄດ້ຢຸດ.
ອໍ
ບໍ່ໄດ້ຢຸດ ບໍ່ໄດ້ ເຖິງວ່າບໍ່ໄດ້ຢຸດທັງວັນ ໄມ່ໄດ້ຢູ່ທັງວັນ ເພິ່ນມີກິດຈະກຳປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງນະຄັບ ທີ່ວ່າ
ກິດຈະກຳວັນແມ່
ແຈກຂອງນັກຮຽນ. ອໍ ກິດຈະກຳວັນແມ່ ມັນຊິມີຄົນທີ່ວ່າເພິ່ນ ຄົນລວຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນມີຕັງແລ້ວ ເພິ່ນຈະມາທຳບຸນ ເອົາຂອງມາໃຫ້ນັກຮຽນ.
ອໍ
ແບບນີ້ ຂອງມາໃຫ້ນັກຮຽນ ແລ້ວກະໃຫ້ສະເພາະນັກຮຽນທີ່ຕັ້ງໃຈຮຽນ
ເພິ່ນມາແຈກ ເວົ້າງ່າຍໆ
ໃຊ່ ຫ້ອງໜຶ່ງກໍມີປະມານສາມສີ່ຄົນແບບນີ້. แต่โรงเรียนที่น้องแบงค์เรียนก็มันหลายห้องอยู่ คนก็ประมาณเป็นร้อยພຸ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນແຈກຂອງມື້ນີ້ ถือว่าวันแม่ก็ได้พาลูกไปโรงเรียน ก็บ่ດົນดอก ประมาณ 30 นาทีก็ได้ออกมาจากตรงนั้น
ກໍຖືວ່າຢູ່ປະເທດໄທນີ້ເນາະ ການຮຽນການສອນ ຫຼືວ່າຊິມີກິດຈະກຳຫຍັງຕ່າງໆນີ້ ເພິ່ນແຈກຂອງເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈຳແນກແຈກຂອງ
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເລືອກ
ຕ່າງດ້າວ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ເລືອກວ່າເປັນລູກຄົນຕ່າງດ້າວເດີ ຈັ່ງຊັ້ນ
ຖືວ່າເປັນນັກຮຽນຂອງໂຮງຮຽນເພິ່ນແບບ
ຂໍແຕ່ທຳດີ
ใช่
ຂໍແຕ່ຂະຫຍັນຮຽນ.
ເພິ່ນໃຫ້ສິດເທົ່າທຽມກັນໝົດ.
ອໍ
ถือว่าดีมากๆ นะครับ ບ່າວກີແດງก็ขอบคุณมากๆ นะครับ
อ๋อ ขอบคุณคนไทยเนาะ
ขอบคุณคนไทยนะครับ ที่ให้โอกาสเด็กนักเรียนบ้านนอก บ้านนอกชนบทจากลาวนะครับ ที่เคยเรียนโรงเรียนที่แบบ
เຈົ້ານັ່ງກັບຂ້ອຍເລີຍ
คุณครูไม่ครบ แบบนี้คุณครูน้อย โรงเรียนที่
ແຕ່ວ່າບໍ່ຕ້ອງມາສຳພາດຂ້ອຍຄົນດຽວ ຂ້ອຍບໍ່ເກັ່ງ.
ไม่หรูไม่หราเนาะ อยู่บ้านตามมีตามเกิด ก็ได้มาเรียนห้องพัดลม
ก็คือว่า
ສຳພາດຄົນດຽວ.
ນ້ອງແບັງໄດ້ມາຮຽນໄທນີ້ຄືຊິດີໃຈຄັກ.
ดีใจ ดีใจ เพิ่นดีใจนะครับ ถึงกับบ่อยากกลับบ้าน บ่อยากกลับแล้ว ตอนนี้ก็คือติดเพื่อนในโรง
ติดเพื่อนในโรงเรียน
ติดคุณครู แบบว่า
ການຮຽນການສອນກໍແຕກຕ່າງກັນຈາກບ້ານເຮົາເນາະ ມີກິດຈະກຳຫຼາຍ ເດັກນ້ອຍກໍມັກແມ່ນບໍ່ລະ?
ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍຢຸດ.
ໂອເຄ ຂອບຄຸນບ່າວກີແຫຼງຫຼາຍໆເດີ.
ຂະຫຍັນອັນນີ້ ທັງຄລິບທ່ຽວ ທັງຄລິບອັນນີ້ໂພດເນຍ ເສຍປະເນຍ.
ເອົາທຸກຢ່າງເລີຍນັ້ນ.
ເອີ ລວຍກັນ.
ເຮັດງານມາ ເລີກງານມາກະ
ນ້ອງໆແດ່.
ເລີກງານມາ 4 ໂມງແລງກໍມາໄດ້ 5 6 ໂມງແລງ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ໂພດໂພແມ່.
ຄົນຂະຫຍັນເດ້ ຂະຫຍັນ.
ຂະຫຍັນ ຂະຫຍັນ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະເຂົາເອີ້ນຄົນຂະຫຍັນນະຄັບ.
ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ເຫັນດີໂພດ ໃຫ້ເຫັນພຽງ
ອີຫຍັງກັນ ເຮັດຫຍັງກັນ?
ຖ່າຍ ລາວຊິຖ່າຍຄລິບ.
ລາວຊິໃຫ້ຂ້ອຍມາເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ລາວ.
ເຈົ້າບໍ່ມີໜ້າທີ່ຕອບ ສ່ຳຂ້ອຍຖາມນັ້ນລະ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຄຳຖາມຕອບເລີຍ ເຂົາສ່ຳມັນຊິບໍ່ ຈະຖ່າຍເອົາສ່ຳນີ້ເດີ.
ຄອນເທັນຫຍັງ?
ເອີ ໃຫ້ຊຸມຂ້ອຍຢູ່ລະຫວ່າງເສັ້ນ ສົມມຸດຂ້ອຍກໍໃຫ້ຂ້ອຍຢູ່ເສັ້ນກາງນີ້ ອ້າຍອັນນັ້ນກໍໃຫ້ຢູ່ເສັ້ນກາງນີ້. ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍ ບໍ່ໃຫ້ອອກນອກຂອບ ສົມມຸດວ່າຂ້ອຍຕີງໄປ ເອີ ຂ້ອຍຕີງໄປຊິ ເຈົ້າກໍອວຍໄປນຳຂ້ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັ່ງຊີ້ ສົມມຸດຂ້ອຍຕີງກັບມາ ເຈົ້າກໍອວຍກັບມາ.
ເປັນຕາຍາກເນາະ.
ຍາກ.
ຖ່າຍນຳຄົນນີ້ເນາະ.
ໂອເຄ ຖ່າຍຂ້ອຍກ່ອນ.
ໂອ້ຍ.
ນັບດ້ວຍ.
One, two, three.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາມາພໍ້ຄົນດັງເນາະ ດຽວເຮົາຊິມາສຳພາດ
ໃຜອີກດັງເນາະ.
ເພິ່ນຊື່ສຽງລຽງນາມຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າໜ້າຕາເພິ່ນຊິຫຼໍ່ປານໃດ.
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่นะครับ วันนี้วันรวมตัวของชาวยูทูบเบอร์ลาวเนาะ แรงงานลาวนะครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ